ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับ มาพบกับผมไกด์นุกรุกทุกงานกันอีกครั้งนะครับ วันนี้จะมีข่าวดีสำหรับผู้ที่ใช้ธนาคารออมสินที่มีเงื่อนไขดังนี้นะครับ ซึ่งธนาคารได้ออกมาประกาศแล้วว่าปีใหม่นี้จะมีรางวัลเล็กๆน้อยๆสำหรับลูกค้าที่มีเงื่อนไขดังนี้นะครับผมไปดูกันเลยนะครับนายอาคมเติมพิทยานะครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้เปิดเผยว่าส่วนราชการและรัฐวิสาหกิจภายใต้สังกัดกระทรวงการคลังและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้จัดทำของขวัญปีใหม่ สองห้าหกสี่ สำหรับกลุ่มประชาชนทั่วไปผู้ประกอบการและลูกค้าสถาบันการเงินเฉพาะกิจโดยมีรายละเอียดดังนี้นะครับสำหรับของขวัญธนาคาร ออมสินครับมีดังนี้นะครับมอบเงินจำนวน ห้าร้อย บาทให้กับลูกค้าที่มีประวัติการส่งชำระหนี้ดีไม่น้อยกว่า สาม ปี ไม่มีประวัติการปรับปรุงโครงสร้างหนี้หรือเป็นหนี้ เอ็น พี แอล โดยมีระยะเวลาโครงการตั้งแต่ห้า เดือนธันวาปี หกสาม ถึงมกราคม หกสี่ นะครับ และก็ยังเพิ่มรางวัลพิเศษของสลากออมสิน ดิจิทัลฉลองปีใหม่ สองห้าหกสี่ จำนวน ยี่สิบ รางวัล ซึ่งรางวัลละ หนึ่ง ล้านบาท รวม ยี่สิบ ล้านบาท สำหรับผู้ออกรางวัล จะออกในเดือนมกราคมกุมภาปี หกสี่ นั่นเองนะครับ สำหรับข้อมูลจากธนาคารออมสินมีเพียงเท่านี้ ใครหลายๆคนอาจจะได้ ห้าร้อย บาท หรือดีไม่ดีท่านอาจจะได้รับ หนึ่ง ล้านบาท ถ้าท่านซื้อสลากออมสินเป็นต้นนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดี อย่าลืมติดตามช่องไกด์นุกรุกทุกงาน และวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนและพบกันใหม่ สวัสดีครับ